สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต C&E สเนลเอทบายสยามสเนล คอนฟิดีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ด
เอาละครับกลับมาท่านผู้ชมครับช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเคล็ดลับความหน้าใสไร้ริ้วรอยในแบบฉบับคุณบอลลี่หรือว่าคุณบอลนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กัมพูพิรัชนีครับสวัสดีครับ
ดูฮะคนอะไรครับ
ค่ะ
หน้า
นี่หน้าผู้ชายนะคะ คิดดูว่าผู้ชายยังทำได้
คือหน้าอิจฉาจังเลยอ่ะ
ผู้หญิงเราก็ต้องทำได้
ทุกคนทุกเพศทุกวัยทำได้
ต้องบอกเคล็ดลับนะคะวันนี้
วันนี้บอกหมดครับบอกทุกเรื่องที่อยากรู้สัมภาษณ์มาได้เลยคือเมื่อกี้เนี่ยส่องให้คุณผู้ชมดูก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก
เออ ค่ะ อืม อืม
คือปัญหาเริ่มต้นอย่างที่บอกเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนก็ได้นะฮะว่าคนเราเนี่ยเริ่มต้นจากปัญหาของบอลเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดคนใต้
ค่ะ
อ๋อ
คนสงขลา
โอ้ โอ้
เอ้า
คนใต้พี่คนไหนอะ
ย
โอ้คน
คนคอนไหม
คอน
คนคอนซี่เหรอ
อืม
ขอบคุณคอนราชสีมา
โอ้โหคนละบ้านเลยคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนต่างจังหวัดทุกคนมีผิวหน้าที่ดีได้พี่บอลเป็นคนใต้เนี่ยผิวมันก็ต้องดำตั้งแต่กำเนิด
อืม
ครับ
อืม
หาวิธีการหาข้อมูลศึกษา
ค่ะ
หลายเรื่องครับหาข้อมูลก่อนที่จะมาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยพบว่าหนึ่งเรื่องสำคัญเลย
อืม
ก็คือตัวของข้าว
อืม
ที่เรารับประทานกันอยู่ทุกๆวัน
เอามาทำอะไรคะ
เอามาสกัดครับเป็นสารที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย
ล่อในข้าวนี่เห
ครับ
ในข้าวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชม
รอ มันจะออกมาเป็นยังไงอะคะ
เนี่ยมันจะบอกเป็นเซรั่มอย่างเงี้ยครับเป็นเซรั่มชื่อว่า Red Rice หรือว่าเซรั่มข้าวแดง
อ๋อ ทั้งสองอันนี้เป็นข้าวใช่ไหม
อืม
เป็นข้าวครับแต่ว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยคือขวดกลางคืนเนี่ยขวดเนี้ยขวดสีโอโรสเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยเรื่องของฝ้ากระ
อ๋อครับ ฮะ
อ๋อ
ทำให้
อืม
อืม
ฝ้ากระเนี่ยดูจางลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยให้หน้าเราดูเด็ก
อืม ครับ
ดูใสดูเด้งด้วยซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการการันตีด้วยรางวัล
อืม
นะครับเราไม่ได้เคลมเองเป็นรางวัลที่ต้องบอกว่าจากนิตยสาร OK Magazine
ครับ
อืม
ซึ่งให้ผลิตภัณฑ์ไทยจริงๆแล้วเป็นหนังสือหัวนอกแต่
อืม อืม
อืม
ว่าเขาเลือกผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ในการทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสแ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็ลดเลือนริ้วรอยทำให้ฝ้ากระดูจางลง
อืม
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆสาเหตุหลักของคนที่หน้าหมองคล้ำเนี่ยเกิดจากการล้างหน้าไม่ถูกต้อง
เออ เหรอ
อืมอ๋อครับ
สำคัญที่สุดเลยคือบางคน
ที่แต่งหน้าเยอะๆบางทีมัน
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกมอง
ก็ไม่หมด
อ๋อ
ข้ามแล้วก็ละเลยจุดสำคัญ
อ๋อ
อืม
ต้องใส่ใจเรื่องของการล้างหน้า
ครับ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยปัญหาหลักคือเราต้องไปเข้าคลินิก
อืมอืม
ใช่
หาคุณหมอหาผู้เชี่ยวชาญก็จะมีการลงคอร์สต่างๆแต่พอเราศึกษาลึกๆเราเลือกใช้สารสกัดธรรมชาติครับ
อืม ค่ะ
อยู่ในโฟมสูตรนี้ก็คือตัวของไข่มุกธรรมชาติ
อืม
อืม
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวบีบให้คุณผู้ชมดูดีกว่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยใครที่เพิ่งดูครั้งแรกนี่
ครับ
ลักษณะมันจะเป็นแบบ
อ๋อ
เหมือนเนื้อไข่มุกใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ขอแตะดูหน่อยนะคะ
ได้เลยครับพี่ลองดู
เออมันนุ่มๆเนาะ
เนี่ยเป็นเหมือนลักษณะเหมือน
อืม
อืม
เนื้อไข่มุกเลยซึ่งคุณสมบัติพิเศษคือการเอาของเสียที่มันสะสมที่มันตกค้างอยู่ในหน้าเราเนี่ยออก
ครับ
อ๋อ
เคลียร์ของเก่า
ค่ะ
แล้วก็เติมวิตามินเติมอาหารให้กับผิวด้วยน้ำแร่ธรรมชาติ
อืม
อืม
จากเทือกเขาสูงเลยและวิธีการใช้ก็ง่ายมากทุกคนทำได้หมด
อืม
ทดสอบกับหน้าตัวเองนะฮะขออนุญาต
ค่ะ
อืม
ทดสอบให้คุณผู้ชมดูฝั่งนี้ ฝั่งขวาเนี่ย
แต่โฟมนิดเดียวเนี่ยนะ
นิดเดียวแล้วหลอดนึงเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าใช้ได้ยาวๆประมาณสัก6เดือนเพราะพี่
โอ
โอ
วอลลี่ใช้นิดเดียว้นะ
6 เดือนเลยเห
้
6 เดือนครับนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเลย
รอ โอ้โฮ
ทาที่หน้าพอกไว้เลยนะครับทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งวันนี้แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยที่ไม่เคยดีท็อกซ์ผิวหน้าหรือว่า
ค่ะ
อืม
กำจัดของเสีย
ค่ะ
วันนี้สามารถทำได้
ครับ
อืม
บอกโปรโมชั่นนะครับวันนี้แฟนๆรายการเนี่ย1หลอดปกติแล้ว
ครับ
1,290 แต่วันนี้
อืม
เฉพาะแฟนๆนะฮะ
ค่ะ
หลอดแรกลดให้ก่อน 1,200 อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
โทรไปตอนนี้ที่เบอร์ 024529199
ค่ะ
อ่า
แถมให้ฟรีอีก2หลอด
โอ้ไหนไหน
แบบนี้นะ
แบบนี้
ที่เห็นเซตนี้นะฮะ
ที่เห็นเซตนี้เลยซื้อ1 แถม2เป็นได้3หลอด
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดโทรติด50สายแรก
อืม
อืม
มีดอกไม้มงคลนะครับจากประเทศอินโดนีเซียมอบให้เป็นดอกบุหงารำไป
โอ
ครับ
เอาไว้บูชาพระเอาไว้แบบเอาไว้จุดไว้ในห้องนอน
้
อ
อะไรต่างๆ
ค่ะ
ื
ให้เฉพาะ50สายแรกนะ
ม
ค่ะ
ครับ
รีบโทรไปเลยนะครับที่
เบอร์อะไรนะ ค่ะ ค่ะ
024529199 น
อืม
ี่
อา
นี่คือขั้นตอนการทำความสะอาดหน้า
ใช่ครับ
อะหลังจาก
สำคัญมาก
สำคัญมาก
ที่ทิ้งไว้ประมาณสัก
สัก2นาที
2นาทีได้นะคะก็
2 นาทีแล้วก็ล้างออกอ่ะ
ล้างหน้า
นี่เม็ดหน้าที่ไม่มีเครื่อง
อืม
โอ
สำอางแล้วครับพี่กัมพูพิรัชนีครับ
๊ย เห็นเลือดฝาดเลยค่ะ
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
นี่จริงๆนะนี่ในกล้องยังเห็นเลยอะเดี๋ยวขอ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
อิจฉาจังเลยเนาะ
สัมผัสดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อืม
อิจฉาจังเลย
อย่าอิจฉานะคะขออนุญาต
ครับ
เนี่ยครับ
นะคะ
อ๋อ
โอ้โฮหน้าผู้ชายเหรอเนี่ยนุ่มมาก
นี่ครับพี่บอลจะ40แล้วนะฮะอีกปี2
อืม
โอ
ปีนะครับ
โอ้โ
จะ 40แล้วนะฮะ
้
ห
เออๆๆ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เครื่องสำอางต่างประเทศเยอะ
ครับ
แล้วเราศึกษาเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนเรารู้สึกเลยว่าคนไทยเราเก่งนะ
อืม
อืม
ครับตัวเซรั่มตัวข้าวแดงเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของหน้าทำให้เราดูเด็กลงเยอะมาก
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีตัวของเขาเรียกว่าเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่
อื
อืม
ช่วย
ม
ทำให้ฝ้าดูจางลงแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเราดูกระชับขึ้นขออนุญาต test ให้
อืม
อืม
ดูนิด
ค่ะ
นี่
เดียวนิดเดียวแล้วใช้ได้นานมาก
ตัวเองใช้ด้วยนี่
ใช้แค่นี้เองใช่ไหมคะ
นิดเดียวแล้วใช้ได้ทั่วหน้าเลยครับ
โอ้ใช่ๆเออๆๆๆเออมันทั่วจริงๆนะ
นิดเดียว แล้วใช้ได้ยาว รู้สึกสบายผิวไหมฮะ
อืม สบายค่ะ
ตัวเปปไทด์ตัว alpha lipoic acid แล้วก็ beta glucan เนี่ยจะเป็นตัวเรียกว่าเป็น3ทหารเสือจับไม้จับมือกันแก้ไขปัญหาผิวหน้าเรา
อืม
อืม
ซึ่งทุกคนต่างจังหวัดก็ใช้ได้
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ต้องแบบโอ้โหหาวิธีการยุ่งยากเลยวันนี้จัดโปรโมชั่น
อืม อะ
นะครับจัดสิทธิพิเศษแล้ว
นี่
จัด
กันมามอบให้แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยต้องมีราคาในใจแน่ๆเลยคิดว่าต้องบางคนบอกแพงใช่ไหม
ค่ะ เอ่ออย่าแพงมากนะ
โอ้โหในห้างมาเองต้องพิเศษ
อ่ะวันนี้จัดเต็มนะฮะจัดเต็มจริงๆแล้วเนี่ย2ขวดก็ขวดตอนเช้ากับขวดก่อนนอนแล้วมีโฟมให้2หลอดใหญ่
อ่า
มีโฟมเล็กขนาดพกพาสำหรับคนที่ชอบเดินทาง1หลอดด้วย
อืม
อืม
ปกติเนี่ยมันราคาเต็มอยู่ที่
60 บาท
12,060 บาทแต่ว่าวันนี้แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยที่ชมอยู่นะครับ
ลุ้น
1 2 2 3 นี่
โอ้โฮเหลือแค่ 2,890 บาทเอง แล้วได้ไปตั้ง
2,000 5 รายการนะ
โอ้โฮ
โอ
ใช้ได้นาน
้
ใช้ได้บางคนใช้เป็นปีอะครับ
ครับ
บางคนใช้เป็นปีการ
<chuckles>
อืม
ลงทุนครั้งนี้คุ้ม
เออ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรไป50สายแรกพี่บอลมีของโปรโมชั่นเป็นแบบทองคำ
ยังไม่พออีกเหรอคะนี่ก็เยอะแล้วนะ
ยังไม่พอ อยู่ฝั่งนี้ครับนี่มีสบู่ก็วันนี้มีมาฝากกันด้วยเป็นสบู่นะครับสบู่ทองคำ
ครับ
BBerry Golden Soap ช่วยให้ผิวกายเราที่แบบคล้ำๆอยู่หมองๆอยู่เนี่ยกลับมาสว่างกระจ่างขึ้นใสขึ้นแล้วก็มีปลอกหมอนทองให้1ใบแบบนี้
อ
ว้าว
วับืนี่ยังไม่หมดครับถ้าเกิดว่าดูรายการอยู่ตอนนี้รับหยวนเป่าทองคำ
ม
โอ้
อันนี้มี
ครับ
พุทธคุณสรรพคุณ
สรรพคุณยังไงใช่ไหมครับเขาบอกเรียกเงินเรียกทองอันนี้เป็นความเชื่อนะก็แบบให้คุณผู้ชม
<chuckles> อ๋อ
อืม
ได้รวยๆเฮงๆปังๆแล้วกัน
ครับ
โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
นี่รวมกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
เออ
ทั้งหมด8รายการนะ
โอ้โฮ
8 รายการ
8รายการนะครับถ้าเกิดว่าใครดูอยู่รับไปเลยในราคา 2,890 บาท
ครับ
ผ่อนได้ด้วย
อืม
0% สูงสุด3เดือน
อืม ครับ
ไม่
ผ่านบัตรเครดิต
ผ่านบัตรเครดิตไม่เสียดอกเบี้ย้
โอ
ยังไม่ต้องจ่ายถ้ายังไม่ได้ของ
นะครับ ใช่แล้วโทรไปนะครับ
ค่ะ
024529199 ตอนนี้เลยนะท้ายที่สุดนี้มีขวดตอนเช้ามาฝากยังอยู่ในเซ็ตเรียบร้อย
โอ้
ค่ะ
ครับ
ลองนิดหนึ่ง
อันนี้
โอ
นี่
ใช้ตอน้เช้า
ในตอนเช้า
หลังจากล้างหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย
ถูกต้องตื่นมาใช้เลยฮะ
ครับ
เช้านี่ช่วยเรื่องอะไรคะ
อืม
เรื่องความเฟรชเรื่องของความ
อืม
สดชื่น
สดชื่นนะคะ
อืม
เปล่งปลั่ง
กลางคืนเรารักษาริ้วรอยไปแล้วตอนเช้าก็ต้อง
หอมหอม
ต้องสดชื่นต้องสดชื่นกลิ่นดอกไม้
สดชื่น
อืม
เออกลิ่นอ่อนมาก
ธรรมชาติ
อืม
เลย
กลิ่นอ่อนมากครับมีตัวของอัญมณี amethyst มีตัวเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดจากยีสต์แล้วก็ดอกไม้สีชมพูต่างๆเนี่ยช่วยเรื่องฝ้ากระด้วย
อืม อืม อื
ครับ
นะครับช่วยเรื่องความกระจ่างใสเพราะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรีบโทรไป
ม อืม ค่ะ
ภาพผู้ใช้จริงที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นคนที่เขาใช้แล้วเขาเห็นผลและชีวิตเปลี่ยน
ครับ
เนี่ยนะครับโทรไปตอนนี้เลยนะ
อืม
024529199 ย้ำโปรหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
ครับเชิญฮะ
นะครับโปรใหญ่ของเราเลยดีกว่าคุ้ม2หลอดใหญ่นะครับแล้วก็มีโฟมให้2หลอด
อืม
อืม
มีโฟมเล็ก1ของแถมอย่าลืมสบู่1ก้อน ปลอกหมอน1ใบ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีหยวนเป่าเรียกเงินอีก1ชิ้น
อืม
ทั้งหมด
อืม
8รายการโห
ครับ
ค่ะ 2,890 บาท
890 บาท
ครับเบอร์โทร
นะคะ
024529199 จัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทาง
และชอบตรงที่ผ่อนได้0%
ครับ
3เดือนชอบ
ผ่อนได้ด้วย
0% 3 เดือนครับ
เบาๆค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณบอลมากๆขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค
ครับขอบคุณครับ
นะครับขอบพระคุณนะครับ
่ะ
เวลาของรายการหมดแล้วท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งและหน้าสวยใสกันทุกคนเลยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ